สวัสดีค่ะ เซลยามนะคะ ที่ปรึกษาฝ่ายขายรถโตโยต้าป้ายแดงค่ะ ยามประจำอยู่ที่โชว์รูมโตโยต้านครธนสาขาบางบ่อนะคะ และ อี พี นี้ค่ะ ยามพามาชมกับตัว Corolla Cross นะคะ HEV Premium Luxury ค่ะ ก็คือเป็นตัวท็อปของตัว Corolla Cross นะคะ สีนี้จะเป็นสีใหม่คือสี Cement Gray หรือบางคนเรียกว่าสีเทาแรมโบนะคะ ในส่วนของตรงนี้ค่ะ ยามพาชมรถโดยรอบๆดูก่อนนะคะ แล้วก็จะแจ้งในส่วนของแคมเปญพิเศษสำหรับ Corolla Cross ทุกรุ่นนะคะ ไปชมกันเลยค่ะ สำหรับรุ่น Premium Luxury นะคะ ที่มีเพิ่มมามากกว่าตัว Premium ค่ะ ด้านหน้านะคะก็จะมีเซ็นเซอร์กะระยะด้านหน้า สี่ ตำแหน่งนะคะ แล้วก็มาพร้อมกับกล้องมองภาพรอบทิศทาง สามร้อยหกสิบ องศาค่ะ ก็จะมีกล้องบริเวณด้านหน้านะคะ แล้วก็กล้องบริเวณกระจกมองข้างนะคะ ส่วนในของขนาดของล้อนะคะ รุ่น Premium Luxury ก็มาในขนาด สิบแปด นิ้วค่ะ อันนี้นะคะจะเป็นในส่วนของตัวกล้อง สามร้อยหกสิบ องศานะคะ ก็คือจะดูเปรียบเทียบได้ง่ายๆค่ะ แล้วก็มาที่ด้านหลังค่ะ ด้านหลังนะคะจะมีระบบช่วยเตือนขณะถอยพร้อมระบบเบรกอัตโนมัตินะคะ Parking Support Brake นะคะ ในส่วนของตัวรถที่มีเพิ่มขึ้นมานะคะ ตัวนี้รวมถึงประตูท้ายสามารถเตะแบบเตะเปิดประตูท้ายได้ เป็นระบบ Kick Activate ค่ะ และที่เห็นได้อย่างชัดเจนนะคะ ในส่วนของรถรุ่นนี้ค่ะ Premium Luxury ที่ตัว Premium นะคะ คือตัวราวหลังคาค่ะ ที่มีเพิ่มเข้ามาอันนี้นะคะ จริงๆตัว Premium ก็สามารถที่จะติดตั้งเพิ่มได้เช่นเดียวกันค่ะ และสำหรับตัว Premium Luxury ที่มีความแตกต่างอย่างเห็นได้ชัดก็คือหลังคาค่ะ เป็นหลังคาแบบ Panoramic Roof นะคะ หรือหลังคาแก้ว เป็นหลังคากระจกค่ะสำหรับด้านในนะคะที่เห็นได้ชัดอีกอย่างหนึ่งนะคะ ในส่วนของตัว Premium Luxury ค่ะ ก็จะมีตัวชาร์จ Wireless Charge นะคะอยู่ด้านนี้ค่ะ สามารถวางโทรศัพท์แล้วก็ชาร์จได้เลยนะคะ หน้าจอก็เป็นแบบนี้เลยนะคะ เป็นแบบทัชสกรีนลื่นไหลได้ดีเลยค่ะ เวลาทัชนะคะ รวมถึงค่ะตรงนี้ค่ะ มีม่านไฟฟ้านะคะสำหรับบังแดดค่ะ รุ่น Premium Luxury ค่ะ มาพร้อมกับกล้องบันทึกหน้าหลังค่ะ ซึ่งติดตั้งมาจากโรงงานนะคะ เบื้องต้นก็จะมีประมาณนี้ในสำหรับของตัว Premium Luxury นะคะ Premium Luxury ก็ยังสามารถเลือกสีภายในได้ มีสีดำและสีแดง สีภายในก็ขึ้นอยู่กับสีภายนอกค่ะ มาถึงในส่วนของช่วงท้ายคลิปนะคะสำหรับตัวรุ่น Corolla Cross ทุกรุ่นค่ะ ยังมีแคมเปญดีๆมานำเสนอนะคะ ก็คือดาวเริ่มต้นตั้งแต่ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ขึ้นไปนะคะ พร้อมรับดอกเบี้ยพิเศษ หรือเลือกรับดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ สำหรับดาว ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ผ่อน สี่สิบแปด งวด หรือ หกสิบ งวด พร้อมรับอุปกรณ์ของแถมนะคะ ครบตามมาตรฐานค่ะ ประกันภัยชั้นหนึ่ง ฟิล์มพรมให้ยางกรอบป้าย รับประกัน สาม ปีแสนโลนะคะสำหรับของแถมที่แยมติดตั้งไปให้ก็คือเป็นของแถมจากศูนย์โตโยต้าแท้ค่ะ ถ้าหากว่าสนใจแคมเปญหรือต้องการสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมนะคะ สามารถโทรสอบถามแยมได้หรือไลน์เข้ามาได้ และเพิ่มเติมค่ะในส่วนของกลุ่ม Corolla Cross นะคะ ทุกรุ่นยังมีแคมเปญสำหรับอาชีพพิเศษ สิบห้า อาชีพที่ทางเราให้ดอกเบี้ยลดเพิ่มไปอีก ห้าสิบ ตังค์จากหน้าตารางปกติค่ะ ลูกค้าสามารถเช็คสิทธิ์ได้ตามที่แยมแจ้งไว้นะคะ ไลน์ถามหรือโทรถามได้เลยค่ะ แยมยินดีให้บริการนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ